Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
เอาใหม่เอาใหม่
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. เอลเอล Happy birthday to you. Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. ในวันเกิดของ Jeab
ครับผม
นะครับ ขอให้ Jeab มีความสุข สมหวังทุกสิ่ง กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับโคโค่ซันเดย์เติบโต มีงานมีเงินเยอะๆนะครับ
เลย
อ่ะอวยพรหนุ่มอวยพร
ครับ ก็ขอให้พี่ Jeab
อ่า
อ่า มีแต่ความสุข
อ่า
แล้วก็มีแต่งานที่ต้องใช้มือกีตาร์ทุกงาน
เอา
เฮ้ย
ต้องใช้มือกลองนี่
อวยพรอวยพรให้ใครวะเนี่ย
อ่า
โอเคครับ ขอให้พี่ Jeab มีความสุข
ผมครับผมครับ
อ่
มากๆครับ
สาธุครับ
า Happy birthday to
Happy birthday
ครับ
you วันนี้มี
ซองผ้าป่า
เป็นซองขาว
ไปหาวงใหม่อยู่นะ
เป็นซองขาวครับ
ผมครับผมครับ
เป็นของไอ้ Jeab อ่า
ครับ
โอเคครับ